อ๋อพี่น้องตรงนี้เป็นตลาดย้อนยุคว่ะ แต่เป็นกำแพง ฮะ งานแฟร์คนเยอะจริงๆอ่ะ ใช่ไหม สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพินนะคะพี่พาทุกคนมากับช่อง Walk by Pinnee วันนี้พามาอยุธยาอีกแล้วครับท่าน มางานนายขนมต้มที่บางบาลจังหวัด อยุธยา ด้วยเหมือนเคย กว่าจะหาที่จอดรถ จริงๆเขาก็มีที่ฝากรถนะเห็นอยู่แต่ว่าเมื่อกี้เต็ม ก็เลยต้องมาจอดเอาแถวๆเส้นหน้า เส้นเลียบไปเนี่ยจำได้ไหมคลิปก่อนที่เคยพามาเดินตลาดหน้าอำเภอบางบาลแล้วเนี่ย ตรงนั้นแต่ณวันเนี้ยเราก็จะพามาเดินงานนายขนมต้ม จริงๆจอดรถตรงไหนก็ได้เขามีรถรางให้เราเนาะนี่เนาะ สะดวกดีมีรถราง ตำรวจภูธรบางบาล แล้วก็เดินเข้ามาจากตรงนี้เลยเก็บเลย พี่น้องจ๋าเดินเดินตรงฟุตบาทดีกว่าพี่น้อง ช่วงนี้ควงพี่หน่องออกหลายคลิปแล้วนะ เราหลีกทางให้พ่ออวบอยู่ทำงานทำการบ้างเราก็มาเที่ยวบ้าง วันนี้ไอเดียดีพี่ ขายหลังรถเลยไอเดียดีอ่ะ คือไม่ต้องทำเป็น food truck แบบ food truck แบบหอยเจไม่ต้องไงแบบคุณมีกระบะอยู่แล้วไงคุณทำเลยเปิดเลย แต่ก็ที่เห็นก็มีขายแต่เอ้าทำไม ตอนนี้กี่โมงจ๊ะ 6:30อ่ะไฟไม่ติดนะ อ๋อเหรอ อือหือ อันนี้อย่าคิดว่าเรามางานอะไรนะนี่คือจริงเขาต้องมีไฟนะแต่ไฟไม่เปิด ถ้าทำไมตรงนั้นถ้ามีไฟข้างในอย่างในอำเภอจะสวย เนาะไฟสวยเลยในอำเภอ เดี๋ยวก่อนเดินหาจุดก่อน หุยตอนนั้นที่มันมาไม่ได้ work ขนาดนี้นะตอนนี้คนคึกคักมาก โอ้ยมองไม่ไรไม่เห็นเลยอะ โอ้ย ให้ดูทางไหนก่อนอันนี้ งานเขาเป็นทางเดินยาวๆซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้ไฟมืดตื้อๆเดี๋ยวไปเก็บภาพไปข้างๆไปคร่าวๆก่อน ซื้ออะไรกินดีละเราอะ มันมองไม่เห็น เดี๋ยวแป๊บนะ ไม่หรอกมันมืดอะ อันนี้เรามาง
งั้นเดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปตรงนั้นสว่างกว่า
านบางบาลนายขนมต้มอุ้ยไฟติดแล้วเหรอ งานบางบาลนายขนมต้ม วีรบุรุษนักสู้คู่ธานีบานบุรีเมืองแห่งวัฒนธรรมงานมี6 ถึง 10 กันยายนนะคะหน้าที่ว่าการอำเภอบางบาล จริงถามแล้วว่าใครที่มาละแวกนี้แล้วไม่รู้จักนายขนมต้มเนี่ย อันนี้เป็นขอเล่าคร่าวๆแล้วกันนะคะนายขนมต้มนะคะเป็นบุคคลที่เกิดในสมัยอยุธยาค่ะเกิดก่อนที่จะมีสมัยเสียกรุงอ่ะแล้วก็ในยุคของพระเจ้าเอกทัตนะคะเราก็เสียกรุงให้กับพม่านายขนมต้มก็โดนถูกต้อนไปอยู่ที่พม่าค่ะ แล้ววันหนึ่งก็มีงานฉลองพระเจดีย์ชเวดากองเขาก็เลยจัดงานชกมวยขึ้นมาแล้วก็โดนแบบท้าทาย ว่าคนไทยนั้นมีฝีมือเชิงมวยจริงหรือเปล่า นี่นายขนมต้มก็ขึ้นชกค่ะ ชกปั๊บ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 ชนะหมดเลยถูกใจกษัตริย์พม่าในขณะนั้นเนาะ เขาก็เลยบอกว่าจะแบบให้รางวัลปูนบำเหน็จเลยจะให้รับราชการอยู่พม่าเลยแต่นายขนมต้มปฏิเสธค่ะแล้วบอกว่าการที่เขาชนะเนี่ยขอให้ปล่อยตัวเขากับเฉลยเป็นอิสระนั่นไง ก็เลยทำให้ครั้งนี้เขาช่วยเหลือคนที่โดนเป็นเฉลยในรอบนั้นได้หมดเลยนี่ค่ะประวัตินายขนมต้มเดี๋ยวไปทางไหนอะ เลี้ยวไหนก่อนวะ
ไฟแล้วนะ
เอาทางไหนอะ
นี่ก่อนแล้วก็ค่อยเลี้ยว
อันนี้เจอทางแยกแล้วงงค่ะเจอทางแยกแล้วงง โอ้โห แล้วด้วยความที่ไม่เคยมาตลาดบางบาลน่ะที่บอกรู้สึกว่าบางบาล feel แบบ คนแบบไม่ค่อยหนาแน่นน่ะตอนนี้เปลี่ยนคำพูดเลยเนาะ งานนายขนมต้มบานบุรีเนี่ยโห คนแน่นจริงอ่ะ ดูขนมจาก เข้าใจ ไม่น้องเขาทำสวยเลยเนาะ เออ อุ้ย องุ่น ตอนนี้ไฟติดบ้างไม่ติดบ้าง อย่างที่บอกว่าเคยมาแล้วก็เห็นว่ามันคนไม่ค่อยหนาแน่น แต่ตอนนี้งานนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากผู้คนมากเลยนะคะเพราะว่าเขามาเที่ยวกันเยอะแยะมากเลย ดูแล้วดีใจอ่ะ
ขาดไม่ได้ต้องมานะ
อ๋อพี่แค่นี้หมดแล้ว
ต้องมีตกปลา
เฮ้ยปลามันมีขาวๆด้วยพี่
ปลาสอง
พี่นะสุดแค่นั้นหรือเปล่าที่เราเดินมา เราจะไปทะลุตรงนั้นยังไงแล้วก็เดินกลับไปฝั่งนี้
ใช่แล้วก็เดินกลับไปแล้วก็เข้าโรง
ตอนนี้เป็นไล่มาตั้งแต่หน้าที่ว่าการอำเภอนะ เดินไล่ขึ้นมาผ่านตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ จริงๆตอนแรกเมื่อกี้มีคนแนะนำว่าให้ไปจอดวัดรถที่วัดกลางแล้วก็นั่งรถรางมาแต่เราไม่ค่ะ เราก็ไปหาจอดเอาแหนบๆข้างๆทางได้แหละอ๋อนี่ค่ะเดินมาจนถึงสุดทางถนนทางนี้แล้ว อ๋อพี่น้องทางนี้จะขายเป็นสินค้าแฟชั่นอ่ะ อ๋อใช่ที่เราเห็นเมื่อกี้หรือเปล่าใช่ไหม อ๋อตรงนี้เขากลางเลยนะตรงนี้เป็นเสื้อขาว
กลาง
นั่นแต่ทางนั้นพี่ลองไปเดินไปดูว่าเรามันทะลุได้หรือเปล่า อ๋อตรงนี้เขาเหมือนที่ฝากรถได้มั้งพี่เนาะใช่ป่ะอ๋อไม่จอดรถ อ๋อค่ะตอนถ้าเห็นจากไฟตรงริมถนนเส้นนี้นะบางบานนี้นะก็สุดแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวบินจะเลี้ยวกลับไปก็จะเดินอิงซ้ายมือของบิน
ใช่
เพราะว่าเมื่อกี้ทางแยกอะน่าสนใจมาก
เดี๋ยวเรียกเข้าไปดู
เนาะทางแยกเมื่อกี้น่าสนใจ น่าเสียดายอะไฟมันมาช้าเนาะ
ชุดนอนชุด
เออบ้าล่ะ
มีกางเกงด้วย
เป็นกางเกงพี่น้องเป็นกางเกงขาสั้น เนี่ยบางทีบางร้านก็ไฟมาบางร้านไฟก็ไม่มาเนาะ จากการที่มันบางทีตอนนี้มันยังพอเดินได้อยู่นะเพราะมันยังไม่มืดมาก พี่ เด็กโรงเรียนใส่เสื้อชุดน่ารักอะ
วันศุกร์ไง
ดู มีซุ้มประลองความแม่นด้วยอ้าวทำไมร้านนี้สว่างจ้า จริงๆมาถึงเราก็หิวแล้วนะหิวตามภาษานะขับรถมา ชั่วโมงนึงอะ มาถึงก็หิวแล้วจ้า
เฮ้ยเริ่มมันไฟมาแล้วใช่ไหม
ไม่มาไปบางอันพี่ ดูเห็นคนดิ สุดจัดประหลัดไม่ต้องบอก แต่ว่าตักปลาเขามาอยู่อะไรมุมนี้เนาะเนี่ยค่ะตักปลา มาอยู่มุมนี้เป็นทางนู้น เดี๋ยวก่อนแล้วพอเดินจากด้านซ้ายมือของบินนะตอนนี้คือขากลับ ที่เดินมาเมื่อกี้นะอุ้ยไฟมาแล้ว พอเดินกลับแล้วจะไปทางแยกเมื่อกี้แยกที่ว่าคนเยอะๆ
นั่นไงไฟมาละ
เราก็มาตอนที่เราเสร็จอะนะ เดี๋ยวซื้อองุ่นฝากอุ้ยพี่น้องซี่โครงหมูน่ากินอ่ะ น่ารักว่ะ น่ารักว่ะ คอยเธอกลับมา นี่ค่ะถึงทางแยกแล้วเราจะเลี้ยวไปทางนี้พี่น้อง
เรื่องนี้เราต้อง
เออใช่ อยากกินไอ้นี่ยำเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาเฮ้ยพี่น้องฝนจะตกไหมลมแรง
ตรงนี้เป็นช่องลม
อ๋อนั่นไงเป็นเวทีเราไปดูเวทีกัน เห็นไกลๆเป็นเวทีนู่นนะคะนู่น อ๋อตรงนี้เป็นการแสดงพี่น้อง โอ้ยเขามีร้องเพลงอยู่อ่ะ พี่กุ้งอบวุ้นเส้น20 บาท เออพี่น้องไงมันน่ากินนะพี่น้องอ่ะ พี่น้องมีเต้าหู้ด้วย พี่น้องว่ามาตั้งไกลฉันไม่กินเต้าหู้
เย็บมาเย็บ
โอ้คึกคักอ่ะ
เรียกคือคัก
คึกคักไหม พี่อันนี้มันงานใหญ่งานที่บอกว่าเป็นข้าราชการอ่ะงานราชการจัดอ่ะเขาจัดใหญ่
อ๋อมันอยู่ในนี้เอง
อ๋อพี่น้องตรงนี้เป็นตลาดย้อนยุคเปล่า
เออไป
นี่เป็นโดนัทญี่ปุ่นค่ะ มีตักปลาอีกแล้วตรงนั้นเป็นตักปลาแล้วก็มี บ้านบอลใช่บ้านบอล
ของเด็ก
เห็นบ้านบอลหลังนึงแล้วก็มีระบายสีด้วย เอออุ้ยเอาตรงนี้ออกแนว feel แบบเป็นตลาดย้อนยุคว่ะพี่ เฮ้ยเดี๋ยวก็แต่งตัวดิ พี่น้องซ้ายแรกเลยจ้าเลี้ยวซ้ายแรกเลยใส่ เป็นไงใส่แบบย้อนยุคอุ้ย <laughs> ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเข้ามาเขาเป็นเวทีเขาออกแนวเป็นบ้านย้อนยุคพี่ พี่กินเฉาก๊วยก็มีพี่ อ๋อนี่ไง เวทีเขียนว่านายขนมต้มแห่งทุ่งบ้านกลุ่ม การแสดงแสงสีเสียง5 วันเต็มพี่ เออไป อ๋อตรงนี้จะเป็นส่วนของจัดงานมั้ง
คนมา
เออใช่ เขารอเปิดงานมั้งงานเปิดงานอ่ะพี่เออ
นี่ได้เก็บงานเก็บงาน
เออ เพราะเนี่ยหอประชุมอำเภอบางบาลเขาก็จัดเป็นซุ้มนะพี่ดูเป็นกำแพง
เออ
จัดเป็นกำแพง ก็เป็นซุ้มนี่ให้บรรยากาศ เดินวนทางนี้ครับ เออ อันนี้เราลุยเข้ามาดงข้าราชการเลยนะที่เขาจัดงานอ่ะพอมาเป็นอย่างนี้เขาจะจัดสวยอะพี่ว่าใส่ชุดไทยแล้วก็มีจัดเป็นตลาดย้อนยุค เดินงานเดียวได้สองอย่างเดินได้ทั้งตลาดแฟร์และงานตลาดย้อนยุคเออ ไปทางไหนดีอ่ะ พี่เราเดินมากลางดง เดินมากลางดงพี่จำได้ไหมขนมที่เราไปงานวัดปราสาทนครหลวงขนมไม้เสียบไม้เออ
เออ ซอยนั้น
เออครับ อันนี้ <laughs> หลงเข้ามาในดงเขาแล้วก็งงๆหน่องทอดมันไหมทอดมัน ฮะเอาป่ะ อุ้ยหมูตะเต๊ะน่ากินอ่ะ พี่บางหมูเต๊ะก็น่ากิน อ๋อนี่เขาไปขายออกแนวแบบย้อนยุคนะคะหลังคามุงจากก็ขายขนมที่เป็นทางราชการเขาจัดมาเป็นซุ้มๆจะมีต้นไม้มีของหัตถกรรมแล้วก็มีเสื้อผ้าพี่น้องนี่ไงที่นอนนี่ใส่สบายแน่นอน อ๋อนี่ค่ะ ที่ทะลุมาตรงนี้นั่งระบายสี เห็นเขาระบายสีกันเยอะเลยอ่ะ พี่น้องนั่นคือทางออกหรือเปล่า
ตรงเนี้ยน่าสนใจ
นี่ไงผัดไทยครูอ้อมเหมือนปราสาทนครหลวงเลย เออ ตรงนี้ก็เป็นเวทีการแสดง เห็น วานอนแบนด์นี่มา2 วัน มีบอลเชิญยิ้มด้วยนะ พี่น้องไปดูอะไรเข้าไปซื้ออะไรกินอ่ะ
เข้าไปดูเลยดิ
เออ
ไม่เอาไม่เอาขนมจีน
ฮะ อะไรพี่น้อง
ขนมจีน
นี่ไอ้นี่ จำได้ไหมเขาสี่ พี่น้องเอาอะไรอ่ะ หมูตะเตะน่ากินนะพี่น้อง หมูตะเตะนี่น่ากินนะ
อยากกินไส้กรอกอันลูกเล็กๆเนาะ
เอาซอสมันหน่อย เอาชุดหนึ่งค่ะ มาถึงเราแวะทอดมันลาดไปเลยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีซุ้มให้คนนั่งแล้วก็เรียกกำลังจะรอมีกิจกรรมแน่นอนแล้วพี่หนุ่มน้องพี่รอมีกิจกรรม
ใช่
น่าจะมีวิธีเปิด
30นะคะ
ตรงนี้ก็เป็นมะพร้าวพี่หน่องจะกินอะไรอ่ะ นี่ค่ะ เป็นขนมเสียบไม้เหมือนที่ปราสาทนครหลวงพี่หน่อง เอาเดี๋ยวนี้เราเข้ามาลุยพี่หน่องเห็นไหมวายร้ายเห็นน้ำวายร้ายปะจำได้ไหม อันนี้เราผ่านซุ้มแล้วถ่ายซุ้มหน่อย นี่พี่หน่องใส่ซุ้มหน่อย โบกมือบายบาย เราแวะมาย่านที่เขา feel เหมือนย้อนยุคหน่อยๆเพราะมีหลังคามุงจาก เราก็กำลังจะกลับไปงานแฟร์ของเรา พี่หน่องจะเอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูที่งานแฟร์ ไม่ใช่พี่เนี่ยเคยชอบกินแต่ตอนนี้เลิก พอในส่วนของงานแฟร์คนก็เยอะเนาะพี่เนาะคนก็ส่วนของงานแฟร์คนเยอะจ้า ของงานแฟร์คนเยอะจริงๆอ่ะ พี่หน่องอยากกินอะไรพี่หน่องซื้อเลยนะคะ โอ้โหเดินไม่ถูกอ่ะ พี่หน่องน้ำผลไม้ป้านตอนนี้กำลังเดินกลับมาเส้นเดิมที่เราจอดรถนะคะก็แสดงว่าจะเป็นส่วนของงานแฟร์และ เป็นพ่อค้าร้านค้าต่างๆที่ขายน่ากินเนาะ เดี๋ยวไปเดินตีซ้ายมือเลยนะ ถ้าซ้ายมือรอบนี้สุดก็คือจะไปสุดที่จอดรถแล้วนะคะ โหยงานแฟร์คนเยอะ
พวกเจ้าเดิมๆนั่นแหละ
ไม่ก็เขาเป็นงานเดียวกันมีว่าผู้จัดอะคนเดียวกัน ใช่ไหมพี่หน่องผู้จัดกับคนเดียวที่ปราสาทนครหลวงเพราะลักษณะการจัดการใช้เต็นท์ใช้อะไรใช้อันเดียวกัน พี่หน่องมีเกี๊ยวปลาเปล่า เดี๋ยวดูเกี๊ยวปลาก่อนไปกินเกี๊ยวปลาก่อน เรามาเจอลูกชิ้น20 บาทแล้วซะหน่อย พี่หน่องน้ำอะโวคาโด ด้านซ้ายมือน่ากินทุกอย่างอลังการงานสร้าง คือแบบว่าคนบางบาลนะมาเที่ยวเหอะมาเลย ดูความแน่นของคน แต่พี่หน่องที่พี่หน่องว่าเขาอยู่ตามชุมชนต่างๆนี่แหละเขามารวมกันงานนี้แหละ ที่เห็นนี่คือเคี้ยวตุ้ยๆนะเคี้ยวนี่อยู่ ยำลูกชิ้นพี่หน่องกุ้งอบวุ้นเส้น เดินมาสุดทางแล้วนะจะกลับแล้ว แล้วตัวนี้ขายเป็นลูกตาล ขนมจีน เฮ้ยเมื่อกี้มีไก่ ตรงนี้สุดแล้วนะสุดที่พี่จะต้องมาเจอที่จอดรถแล้ว
แต่น้ำในรถมีแต่มีน้ำป่ะ
เม คือจริงๆสำหรับบินอะคือตื่นเต้นนะเพราะว่าบินเคยมาในสภาพที่บางบาลเขาดูเงียบเงียบ ถ้าใครไปดูคลิปที่ตลาดนะจะบอกเลยไม่พูดเลยไม่เคยเจอตลาด แต่เนี้ยคือสุดยอดพี่น้องน่ากินมาก
คือเข้า
เฮ้ยเขาเป็นดูไส้ที่พี่ไส้สีน้ำตาลสวยๆทั้งนั้นเลยอะสีฟ้าก็มี
พอไปถึงบ้านแล้วมันไม่อร่อย ก็มันก็มีเช้ามันมี
เป็นไก่ย่าง เป็นว่าบินเดินพามางานนายขนมต้มที่บางบาล จังหวัด อยุธยา งานมีอยู่ที่หน้าว่าการอำเภอบางบาลเลยนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้บินพามาเดินงานบรรยากาศวันแรกนะคะ ของงานนายขนมต้มที่อำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยา งานมีตั้งหลายวันใครอยู่ละแวกนี้มาเที่ยวได้นะ วันนี้ลมดีอากาศดีแล้วคนขายเยอะมีทั้งงานทั้งมีแบบแฟร์แล้วก็งานแบบตลาดย้อนยุคเลย มาเที่ยวกันได้นะคะ วันนี้กลับแล้วบ๊ายบายค่ะ